อุ้มมีอะไรร้องดี อืม ทำไมล่ะทำไม อืมมันเป็นยังไง ตะเล่จัดเลย อืมเล็ดจัด อืม อืม พอ พอแล้ว
อืม
ตะเล่จัด
เจ้าเล่ห์ <laughs> ร้องแม่มทั้งวัน
น่ารักมาก
อุ้มก็ร้องไม่อุ้มก็ร้อง
ความน่ารักของอ้น อนาคตแม่พันธุ์ ดูนมครับนมสวย อันนี้แม่พันธุ์ อนาคตแม่พันธุ์
มืด มืดเปล่าวะ แสงมันเข้าจอ
แต่พระเจ้า ตัวเล็กจัดเนี่ย อยากจะขย่ำจัดเลยหืม อยากจะขย่ำจัดจะบีจัดเลยเนี่ยหืมดูมันเนี่ยอืมดูมันดิ นี่มันยังอันนี้เลย หน้าสั้นใช่ พอยัง
พออะไรก็ได้มั้งนาทีอะ